100 กิ่งเนี่ยเคยทำได้มากที่สุด 98 กิ่ง ต้องกดให้แน่น ห้ามตัดนะครับ แล้วเหลือกิ่งแบบนี้เด็ดขาด เพราะว่าส่วนนี้จะมีเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียเข้าทำลาย แล้วทำให้แห้งเน่านะครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จาก EP แรกที่เราพาไปเรียนรู้วิธีการทำสาวมะนาว วันนี้เราจะมาต่อยอดจากครั้งที่แล้ว นั่นก็คือเทคนิคการปักชำมะนาว โดยท่านอาจารย์สามารถเศรษฐวิทยา จะมีเคล็ดลับที่ไม่รับอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
ว้าว อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องแป้นน้อยสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
พี่กำลังกรอกวัสดุปักชำอยู่ครับน้อง
ทำวัสดุปักชำเหรอ
ใช่ครับผม
อาจารย์ต้นมะนาวที่แป้นน้อยทำสาวไว้อะมันแตกกิ่งแล้วนะ
ครับ อ้าว
อาจารย์ต่อยอดยังไงให้แป้นน้อยได้บ้าง
ถ้ากิ่งมะนาวอายุ 45-60 วันแล้ว ก็สามารถตัดมาปักชำได้เลยครับน้อง
ว้าว อย่างนี้แป้นน้อยก็มีวิธีการสร้างรายได้แล้วสิ
มีแน่นอน
โอเค งั้นอาจารย์สอนแป้นน้อยหน่อยได้ไหม
นั่งเลยครับนั่งเลยเดี๋ยวพี่
โอเค อาจารย์ แล้วขั้นตอนแรกอะแป้นน้อยต้องเตรียมอะไรบ้าง
สิ่งที่น้องแป้นน้อยต้องเตรียมนะครับสำหรับวัสดุในการปักชำเนี่ย
ค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วย ทรายหยาบกับถ่านแกบ
ฐานแก๊สค่ะ
นะครับตัวทรายหยาบเนี่ยก่อนจะนำมาใช้เนี่ยต้องสเปรย์น้ำให้ความเค็มออกเสียก่อน นะครับ
อืม
ถ่านแกบก็เช่นกัน นะครับ ที่เน้นย้ำก็คือให้ใช้ทรายหยาบ ห้ามใช้ทรายละเอียดเด็ดขาดนะครับ
ทำไมใช้ทรายละเอียดไม่ได้ล่ะคะอาจารย์ มันก็ทรายเหมือนกันนะ
พี่ก็เคยเอาทรายละเอียดนะมาผสมนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเวลากรอกไปในถุงแล้วเนี่ยนะครับ ทำให้วัสดุที่อยู่ในถุงเนี่ยแน่นจนเกินไป
อ๋อ
นะครับ แล้วเกิดปัญหาเกี่ยวกับการกระจายของรากเวลาปักชำเหมือนกันครับ ได้ถ่านแกบกับทรายหยาบมาแล้วนะครับ
ได้ทานกันค่ะ
ก็นำมาในอัตรา1 ต่อ 1นะครับ มาผสมให้เข้ากันนะครับ ค่อยๆผสมแล้วกลับไปกลับมาประมาณสัก 3-4 ครั้ง
ค่ะ
นะครับ น้องแป้นน้อยก็จะได้ถ่านแกบที่มีความร่วนซุยนะครับ มีความสามารถในการระบายน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับที่รากเนี่ยจะแผ่ไปในถุงปักชำได้ดี นะครับอ้อแต่ลืมไปนะครับ สิ่งที่น้องต้องเตรียมก็คือถุงด้วยนะครับ
ถุงด้วย
ครับถุงพลาสติกในการปักชำเนี่ยนะครับจะใช้ขนาด2
ค่ะ
ครึ่งคูณ6หลังจากที่เราได้วัสดุที่ผสมเข้ากันได้ดีแล้ว
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือการนำน้ำมาสเปรย์บนกองเนี่ยเพื่อให้ความเค็มเนี่ยออกไปเสียก่อน
อ
นะครับเราก็จะเปิดนะครับตรงกลางแบบนี้นะครับ
ืม
แล้วก็กรอกน้ำเข้าไป น้ำจะค่อยๆซึมนะครับ
ค่ะ
ออกมาแล้วก็ความเค็มก็ออกมาด้วยทำสักประมาณ 2-3 ครั้ง หลังจากนั้นก็ลงมือเลยครับน้องแป้นน้อย
อาจารย์แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราใส่น้ำพอแล้วอะ
อ๋อเอาแค่กะคาดการณ์ก็ได้ครับอย่างกองเนี่ยก็น่าจะใช้ประมาณ20ลิตร3ครั้งก็ประมาณ60ลิตรนะครับ
อ๋อแล้วมันก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็มีความร่วนซุยแบบนี้นะครับ
โอเค ได้ค่ะ
หลังจากนั้นก็นำถุงมานะครับไม่ต้องพับปากถุงเลยนะครับ
ค่ะ
แรกๆพี่ไม่รู้พี่ก็ใช้พั่วมือนี่แหละนะครับ
อ่า
กรอกนะครับกรอกแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
ก็ปรากฏว่า เอ๊ะทำไมเวลานำไปปักชำแล้วต้นมะนาวตายเยอะจังเลย100ต้นเนี่ยจะรอดแค่20นะครับพี่ก็เลยนำไปปรึกษาอาจารย์แล้วก็ทดลองดูนะครับก็ปรากฏว่าในช่วงที่ กระบะพ่นหมอกเนี่ยพ่นน้ำลงไปเนี่ยต้นมันโยกนะครับเราก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยนะครับมาเป็นการใช้มือนี่แหละนะครับค่อยๆกรอกลงไปนะครับแล้วก็อัดแน่นพอประมาณ นะครับ แบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับน้องแป้นน้อย ต้องให้ถุงเนี่ยนะครับตึงเลยพอประมาณ ห้ามนะครับห้ามมีรอยยุบแบบนี้เด็ดขาด
อ๋อ
นะครับต้องค่อยๆกรอก
ต้องกรอกให้ตึงเหมือนคนกรอกใช่ไหมให้ตึงเหมือนคนกรอกใช่ไหม
นะครับ ต้องกรอกให้ตึงนะครับ
โอเค
พอเวลาได้ก็จะได้ลักษณะเนี้ยนะครับจะ ตึงเท่ากันทั่วทั้งถุงนะครับเพราะว่าจะทำให้เปอร์เซ็นต์ความมีชีวิตของกิ่งพันธุ์รอดเยอะมาก
อ๋อค่ะ อ๋อ
นะครับถ้าเกิดกรอกถุงไม่ดีไม่แน่นเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ความมีชีวิตของกิ่งพันธุ์จะลดลง
อ๋อค่ะ
นะครับอย่างเช่นปักชำ100ต้นเนี่ยรอดแค่20ตายไป80เนี่ยนะครับ
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้เราก็ขาดทุนสิครับน้องแป้นน้อย
อ๋อค่ะค่ะ
ครับครับ
ตึงไหมคะยัง
ต้องเต็มวัสดุต้องเต็มกว่านี้อีกเล็กน้อย
อ๋อต้องเต็มอีกต้องเต็มอีกโอเคโอเคเอา
นะครับ
ตึงค่ะอาจารย์เป๊ะ
ให้เต็มด้วยให้เต็ม
เอาให้เต็มอีก
นะครับเพราะว่าเวลานำไปไว้ในกระบะแล้วเนี่ยพอโดนน้ำแล้ววัสดุมันจะยุบตัวเล็กน้อย
อ่า เรียบร้อยค่ะ
ใช้ได้ครับน้องแป้นน้อยเยี่ยมมาก
สุดยอด
เยี่ยมมากครับ น้องแป้นน้อยต้องสังเกตกิ่งมะนาวนะครับว่ากิ่งมะนาวที่น้องแป้นน้อยทำสาวไว้เนี่ยมีอายุ 45-60 วันหรือยัง
อ๋อสังเกตได้ยังไงอาจารย์
นะครับ วิธีการสังเกตก็คือกิ่งเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะกลมไม่เป็นเหลี่ยม นะครับส่วนใบเนี่ยนะครับจะคลี่สุดเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มนะครับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าแบบนี้นะครับก็ยังอ่อนไปนะครับ
ยังอ่อนไป
ถ้าเกิน 60 วันนะครับมันจะมียอดอ่อนนะครับชุดใหม่ปลีออกมานะครับกิ่งชุดนี้ก็นำไปใช้ได้แต่น้องเป็นน้อยควรจะตัดยอดอ่อนออกนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ในช่วงแรกเนี่ยเราปักชำเพราะว่าต้องการให้รากออกบริเวณโคน
อ๋อฮะ
ครับ กิ่งนี้ก็ใช้ได้นะครับวิธีการตัดนะครับนำทางด้านคมของกรรไกรนะครับเข้าไปที่โคนกิ่งนะครับแล้วก็ตัด
โคนกิ่งตัด
นะครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับอย่างกิ่งนี้นะครับ เราจะเห็นว่ายาวนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรา ตัดไปเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ได้2ส่วนน้องแป้นน้อยช่วยจับ
ได้
นะครับ แบบนี้
อย่างนี้
นะครับ
อ๋อเนี่ยพอดีมันมีลูก
อ๋อ
แป้นน้อยไม่ตัดทิ้งแป้นน้อยปล่อยให้มันเก็บลูกก่อนแล้วค่อยมาตัดกิ่งไปปักชำได้ไหม
ส่วนลูกเนี่ยหลงอยู่นะครับ ในการที่จะผลิตกิ่งพันธุ์มะนาวนะครับ เราควรปลูกต้นมะนาวเนี่ยเพื่อผลิตกิ่งอย่างเดียวนะครับ ไม่ควรไว้ผลในต้นนั้นนะครับ เพราะว่าผลที่ติดมาเนี่ยจะดึงธาตุอาหารไปใช้ กิ่งต่างๆเนี่ยก็ต้องการธาตุอาหารเช่นกันนะครับ เป้าหมายคือเราต้องทำให้กิ่งเนี่ยสมบูรณ์มากที่สุดนั่นเอง
อ๋อ
ครับ
ตัดเสร็จแล้วแล้วไงคะอาจารย์ตัดแล้วไงต่อ
เอาแช่ใส่ในกระป๋องเลยครับ
อาจารย์ทำไมต้องแช่ใส่กระป๋องอ่ะ
อ้าวเพื่อให้ความมีชีวิตของกิ่งพันธุ์เนี่ยมากที่สุด
ตัดเสร็จแล้วก็ต้องลงน้ำทันที
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ได้แค่นี้เราไปกัน
ได้ค่ะ
ครับ
อาจารย์แป้นน้อยแอบไปตัดมา2กิ่งใช้ได้ไหมคะ
ครับ โอ้โหน้องแป้นน้อยทำเรื่องซะแล้วนะครับ
ยังไงอ่ะ
อย่างกิ่งเนี้ยนะครับน้องแป้นน้อย บริเวณเนี้ยกลมแข็งนะครับใช้ได้นะครับแต่2กิ่งบนเนี่ยนะครับน้องแป้นน้อยถ้าเกิดทิ้งไว้อีกสัก1สัปดาห์นะครับ
อ่ะฮะ ค่ะ
น้องแป้นน้อยจะได้กิ่งมะนาวที่สวยมากเลยนะครับ
อ้าว
แต่ตอนนี้ยังอ่อนเกินไปนะครับเห็นได้ว่าเป็นไงครับอ่อนไหมครับ
อ่อนน่ะ
อ่อนนะครับเราไม่ควรนำไปใช้ นะครับ
อ๋อ
เราก็จะได้กิ่งนี้นะครับ1กิ่งแล้วนะครับ
แล้วกิ่งนี้
ส่วน ส่วนกิ่งนี้นะครับ อย่างเงี้ยใช้ได้มีความแข็งนะครับแล้วก็ใบเขียว แก่เข้มนะครับแต่ส่วนยอดเนี่ยเราควรจะตัดทิ้ง
ค่ะ ตัดทิ้ง อาจารย์ทำไมมันต้องมีต้อง3กะละมังล่ะ
อ๋อกระมังแรกเนี่ยนะครับหลังจากเราตัดกิ่งมะนาวมาแล้วเนี่ยเราควรจะนำมาแช่น้ำเปล่าไว้ก่อน
งั้นกดลงไป
นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับพอเวลาตัดเนี่ย
ค่ะ
จะแบ่งได้เป็น2ส่วนนะครับ
2ส่วน
แต่เตือนน้องแป้นน้อยไว้หน่อย ว่าเวลาตัดเนี่ย ห้ามตัดนะครับแล้วเหลือกิ่งแบบนี้เด็ดขาด นะครับ
เนื่องจากเพราะอะไร
เพราะว่าส่วนนี้จะมีเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียเข้าทำลายแล้วทำให้แห้งเน่านะครับ
อ๋อ
เวลาน้องตัดกิ่งมะนาวปักชำให้เอาทางด้านคมของกรรไกรเข้าไปที่ซอกใบ
ค่ะ คม ซอกใบ
แล้วตัดให้ชิดแบบนี้
ตัดให้ชิด
นะครับแล้วเอาทางด้านคมนะครับ
คม
ตัด ตัด ตัดใบนะครับให้เหลือ 4-6 ใบ
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วที่สำคัญบริเวณโคนถ้าเป็น นะครับเกษตรกรทั่วไปก็จะเข้ากรรไกรแบบธรรมดานะครับน้องจะเห็นได้ว่าส่วนทางด้านก้าม
อ๋อ
ของกรรไกรเนี่ยจะบีบส่วนที่เราจะนำไปใช้
อ๋อ
แล้วด้านหลังจะช้ำเห็นไหมครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใหม่นะครับเอาทางด้านคมของกรรไกร นะครับ ตัด
ค่ะ
นะครับในส่วนที่เราจะนำไปใช้จะเห็นได้ว่าจะไม่ช้ำเห็นไหมครับ
ค่ะ อ๋อใช่ๆ
เทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
กระมังที่2เนี่ยเป็นสารป้องกันกำจัดเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ อ๋อ
นะครับหรืออาจจะดัดแปลงใช้ไตโคเดอร์มาก็ได้นะครับไตโคเดอร์มาในอัตรา
ค่ะ
น้ำ 20 ลิตรนะครับใช้ไตโคเดอร์มาประมาณ 50 ซีซีถึง 100 ซีซี
อ๋อค่ะได้
นะครับแช่เข้าไปที่สำคัญก็คือ เราต้องกรีดนะครับบริเวณโคนกิ่ง4รอยการกรีดเนี่ยเพื่อเป็นการกำหนดจุดออกราก
อ๋อ
นะครับรากเนี่ยจะออกบริเวณรอยกรีดเลยนะครับแล้วก็บริเวณรอยกรีดเนี่ยนอกจากจะทำให้รากออกแล้วเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเวลาจุ่มฮอร์โมนนะครับจะเป็นจุดที่ฮอร์โมนเนี่ยจะซึมเข้าไปได้ด้วย
แล้วถ้าเราลืมไม่กรีดมันล่ะคะอาจารย์มันจะแตกไหม
รากเนี่ยจะออกเป็นกระจุกนะครับด้านใดด้านหนึ่งสมมุติว่าออกกระจุกทางด้านซ้ายแล้วเวลาเรานำไปปลูก
ค่ะ
แล้วเราไม่ปักไม้ค้ำใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลมมาทางนี้ปุ๊บ
ค่ะ
ซัดต้นก็ล้ม
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเรากรีดโคนเนี่ยรากจะออกทุกทิศทุกทาง
ยืดกิ่งมันไว้อ๋อ
ใช่ครับ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญห้ามกรีดเฉียงเด็ดขาด
ฉลาดและเป็นน้อย
ถ้าเกิดกรีดแล้วเป็นรอยเฉียงเนี่ยเปลือกมันจะเน่านะครับต้องกรีดตรงๆแล้วก็นำมาแช่ฮอร์โมนนะครับแช่ไว้นับ1ถึง10นะครับแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วแล้วเราก็มาดู จุดที่เราจะปักชำกัน
ค่ะ
นะครับ ที่สำคัญนะครับเราอุตส่าห์ถนอมโคนไม่ให้ช้ำ ห้ามกดลงไปตรงๆเด็ดขาดนะครับเราต้องใช้ตะเกียบเนี่ยนะครับนำไปครึ่งถุงก่อน นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปักลงไปตรงๆที่สำคัญครับน้องแป้นน้อย ต้องกดให้แน่นถ้าน้องแป้นน้อยกดไม่แน่น100 กิ่งเนี่ยน้องแป้นน้อยอาจจะรอดแค่20เท่านั้นเอง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดน้องแป้นน้อยกดแน่นนะครับ100 กิ่งเนี่ยเคยทำได้มากที่สุด98 กิ่ง
โอ้โฮ มืออาชีพฝุดๆ
นะครับ ครับฉะนั้นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ
อาจารย์หลังจากที่ปักชำกิ่งเสร็จแล้วเนี่ยต้องดูแลยังไงต่อ
ครับ อ๋อมาดูกันครับน้องแป้นน้อย เราก็จะนำกิ่ง ไว้ในกระบะพ่นหมอกนะครับครับใน ส่วนของภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรกำแพงแสนเนี่ยนะครับเราจะใช้กระบะพ่นหมอกเนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยนะครับที่จะ ทำกิ่งปักชำให้ได้ปริมาณครั้งละมากๆนะครับ ส่วนในหน้าร้อนเนี่ยนะครับตัวกระบะก็จะตั้งเวลาไว้ที่ทุกๆ3
อ๋อ
นาทีนะครับพ่น10 วินาที
ค่ะ
แต่ส่วนในหน้าฝนเนี่ยความชื้นสัมผัสเยอะเนี่ยนะครับเราจะตั้งที่ทุกๆ5 นาที พ่น10 วินาทีครับน้อง
อ๋อ แล้วนอกจากเราให้น้ำแล้วอ่ะแป้นน้อยต้องให้ปุ๋ยมันด้วยไหมอ่ะ
ช่วงนี้อาจจะทิ้งช่วงประมาณ 7-14 วันนำปุ๋ยมาสเปรย์ช่วยได้ครับ
อ๋อใช้วิธีการสเปรย์ปุ๋ยช่วยนะคะ
ใช่ครับ
อาจารย์แล้วถ้าเป็นในส่วนของเกษตรกรล่ะคะที่เขาไม่มีเครื่องตัวเนี้ยเขาจะทำยังไงได้อ่ะ
ครับ อ๋อมีวิธีแก้ไขครับน้องก็นำกิ่งที่ปักชำไปแล้วเนี่ยไปใส่ในถุงพลาสติกใสนะครับ
ถุงพลาสติกใส
ขนาดใหญ่
ค่ะ
ถุงละประมาณ10กิ่งก็ได้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ใช้
ฟอกกี้
ตัวพ่น
ตัวพ่นฉีดฉีดฉีด
พ่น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  แล้วก็มัดปากแล้วไว้ในที่ร่มลำไร
ในที่ร่มลำไร
ครับเราเรียกว่าเป็นแบบควบแน่น
ควบแน่นมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
ตัวนี้ ก็สามารถที่จะทำให้รากเนี่ยออกได้ ครับ
กี่วันน่ะแป้นน้อยถึงจะขายได้อ่ะ
ช่วงที่ออกรากนี่ 45-60 วันเนี่ยนะครับกิ่งมะนาวจะออกรากแล้วแล้วก็สามารถจำหน่ายได้แล้ว
ค่ะ จำหน่ายได้แล้ว
ใช่ครับ
ปกติมันอยู่ที่ประมาณ กิ่งละเท่าไหร่เนาะอาจารย์
ในช่วงราคามะนาวแพงๆเนี่ยนะครับน้องสามารถอัพราคาได้ที่ 40-50 บาทเลยนะครับ
ว้าว
ครับ
40-50 บาท โห ไม่อยากจะคิดเลยเดี๋ยวดีดตัวเลขก่อนติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเลย
ครับ
ได้เลยค่ะอาจารย์
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้อะไรกลับไปเยอะเลยนะ
เยอะเลยครับ
ใช่ หลังจากที่เราทำเสามะนาวเสร็จแล้วมันแตกกิ่งแล้วเราจะมาทำยังไงต่อนั่นก็คือการขยายพันธุ์นะคะ
ครับ อืม ใช่ครับครับ
แล้วก็ขายต่อ
ครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ทางเกษตรนำกระแสก็นำเสนอในเรื่องของเทคนิคการขยายพันธุ์มะนาวด้วยวิธีการปักชำเรียบร้อยแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างนะคะ
ครับ
สำหรับใน EP ต่อไปจะติดตามเรื่องอะไรต่อนั้นไว้รอลุ้นกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ